พื่อให้4 เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยเป็นการที่ทำให้ทุกคนทะยานขึ้นไปเลย มีเป้าหมายก็ต้องรู้อย่างถึงด้วยว่า ในแต่ละวันเราจะทำอะไรเราจะใช้จ่ายเวลาอะไรให้กับตัวเอง 8 ชั่วโมงที่เหลือที่แต่ละคนมีเหมือนกันอะตอน8 ชั่วโมงเหมือนกันทำงาน 8 ชั่วโมงเหมือนกัน ซึ่งจริงๆ คนที่เขาทำงานจริงๆนะ3 ชั่วโมงก็เต็มที่แล้วค่ะ แต่ถ้าเรายังอยู่ในความเป็นทั่วไปอ่ะ8 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ 8 ชั่วโมงที่เหลือนี่แหละ เราจะใช้จ่ายเวลา 8 ชั่วโมงที่เหลือนี้ไปกับอะไร เราต้องดีไซน์และเราจะต้องให้ 8 ชั่วโมงเนี้ยเป็นการเปิดรับให้กับตัวเอง ชีวิตเราเติบโตตามที่เรารับเข้ามาทั้งหมดค่ะ หมายความว่าที่เราโตแบบนี้ได้ก็เพราะเรากินเข้ามาไงทุกคน เราเลือกกินแต่สิ่งดีๆ หรือเปล่า เราเลือกฟังในสิ่งที่ดีๆ หรือเปล่า เราเลือกที่จะดูในสิ่งที่ดีๆ หรือเปล่า เราเลือกที่จะเรียนในสิ่งที่มันเป็นวิชาของเราจริง ๆ หรือเปล่า เราเลือกที่จะพูดคุยกับคนที่มันเป็นคนพลังงานเดียวกันกับเราหรือเปล่า เราเลือกที่จะคบกับเพื่อน กับคนพลังงานเดียวกันจริง ๆ หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ว่า 8 ชั่วโมงที่เหลือคุณจะรับอะไรเข้ามาให้กับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเป็นได้มากกว่าที่เป็น